สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้ภูมิใจนำเสนอ หอยนางรมยั่วๆจ้า กินหอยแรงดีพี่น้องกินหอยแรงดี เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มเขาก่อนนะ จุ่มก่อนหอยตัวใหญ่ๆ มาเดี๋ยวทุกคน คำแรก เอาแบบนี้ก่อนนะจ๊ะจุ่มไปก่อน จะชิมว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บไหมทุกคน อือหืออืม อืม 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 พริกเผาอ่ะกินแบบไหนอ่ะอืม อืม จังจีแหละไปรวมกันอยู่ในท้อง อืม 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 น้ำจิ้มแซ่บมาก อยากจะบอกว่า ไม่ได้ทำเอง ซื้อเขามา อืม อืม อร่อย ดู ตัวใหญ่มากแม่อือมันต้อง มันต้องยำใช่ไหม อืม แป๊บหนึ่งค่อยขอกินแบบอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะยำ ใส่แบบไหนจ๊ะ พริกเผาจุกๆใส่น้ำจิ้มไปเลยแม่ อือหือ ว้าว ใส่หอมไปอีก จะเข้าปากได้ไหมฮะ พี่น้องมันสิเข้าปากข่อยได้กว่านี้ฮะ อืมทำไงจะเข้าปากได้อ่ะ มันใหญ่มากเลยนะแม่ มาจ้ะ อืม อืม อร่อยเต็มปากเต็มคำหอยตัวใหญ่ๆจะยำใส่ในถ้วยนี้ อืม มีตัวเล็กตัวใหญ่คละกันนะจ๊ะ อืม กับแกล้มกับแกล้ม มา ใส่พริกเผาลงไป อืม ใส่น้ำจิ้มลงไปแม่ ว้าว อืม โคเรโคเร อืม แต่แซ่บบอแต่แซ่บบอ โอ้ดู แป๊บนึงแป๊บนึงขอที่ขอพื้นที่ ใส่หอมเจียวลงไปแม่ อืม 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 อร่อยอะ ได้โบกบักใหญ่แล้วเมื่อกี้เนี้ย อืม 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 ตอนมันเล็กมันสะใจ อืม อืม อืม